คุณผู้ชมครับเรื่อง Venom The Last Dance หรือมหาศึกอสูรอหังการเข้าฉายแล้วทั่วโลกนะครับโดยที่ประเทศไทยเข้าฉายตั้งแต่วันปิยมหาราชวันพุธที่ ยี่สิบสาม ส่วนทั่วโลกก็จะเริ่มวันพฤหัสบ้างศุกร์บ้างแล้วก็ตอนนี้ทำรายได้ไปแล้วหลายสิบล้านอยู่นะครับปรากฏว่าเรื่องนี้พี่โอ คิดไปเองว่ามันสนุกที่สุดในบรรดาทั้งสามภาคแล้วเมื่อคะแนนปรากฏออกมาปรากฏว่าของปี สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด ภาคสอง Let There Be Carnage แล้วก็เรื่องนี้คะแนนมันไปคนละทิศละทางระหว่างนักวิจารณ์และประชาชนอยู่สม่ำเสมอโดยที่นักวิจารณ์ทั้งฝั่งมะเขือและทั้งฝั่ง ไอ เอ็ม ดี บี นั้นให้ไม่ผ่านนะครับในมะเขือก็เป็นมะเขือเน่าใน ไอ เอ็ม ดี บี ก็ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สวนทางกับคนดูซึ่งคนดูเนี่ยให้สูงกว่ามากใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้สูงกว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าในเว็บมะเขือก็สูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผม <laughs> ถ้าเห็นว่าสนุกหรือไม่สนุกกว่านี่ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับจะได้เอามาจัดอันดับกันว่าตกลงแล้วคุณผู้ชมคิดว่าภาคไหนสนุกสุดนะครับก็หลังจากที่เรื่องนี้ฉายทั่วโลกมาแล้วตอนนี้ Columbia Pictures Sony เขาก็ประกาศออกมาแล้วว่า Spider-Man ภาคสี่จะเข้าฉายแน่นอนปี สองพันยี่สิบหก วันที่หนึ่งพฤษภาคมตามเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับเริ่มถ่ายทำปีหน้ากำกับโดยผู้กำกับชางชีเราก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปว่า จักรวาลของ Spider-Man เนี่ยมันจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนออกมาตามหลัง Doomsday Avenger แป๊บเดียวเองนะครับแค่เดือนสองเดือนเองมั้งสรุปว่า Venom เนี่ย ภาคแรกทำไปแปดร้อยล้านภาคสองทำไปห้าร้อยล้านภาคนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่เราก็ติดตามกันต่อไปครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆครับ